สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มาพบอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับทางเลี่ยง ที่มาจากทาง อำเภออันนี้ที่เขาจะว่าจะเข้าอำเภอประทายนะครับ ก็มาถึงผมก็วิ่งทางเส้นลัดมา หมายเลข3051นะครับ3051นะครับ3051ก็วิ่งมาผ่านจุดนี้นะครับ จุดนี้เราก็เลียบกันไปนะครับไปด้วยกัน5คันนะครับ5คันก็มีผมปิดท้ายแล้วก็คันรีโว สีขาวนะครับด้านหน้า ปิดท้ายกันนะ คือมันจะผ่านถนนมิตรภาพเหมือนกันนะครับ พวกผมก็ แทรกๆกันไปนะครับไปตาม ถนนหนทางไป นะครับทีนี้พอถึงตรงนี้ครับปล่อยกันแล้วครับ ก็ต้องเกาะกันไปครับเกาะกันไป คือ อย่างว่าครับถนนเส้นนี้ ตรงนี้มันจะผ่านอำเภอก็คือมันอยู่ในเขตของอำเภอประทายนั่นแหละ นะครับตำบลตลาดไทรถ้าผมอ่านไม่อ่านทันนะครับเมื่อกี้ วิ่งกันมานะครับกี่คันเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่3คัน นะครับ3คันที่ ขับกันมานะครับตามตูดกันมานะครับแต่โค้งมันจะเยอะหน่อยนะครับผู้คน โค้งเยอะมากนะครับถนนหมายเลข3051นะครับผมก็พยายามหาทางเลี่ยงว่าฉันจะไปยังไงฉันจะออกยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ก็พยายามหาทางเลี่ยงนะครับตอนนี้วิ่งได้อยู่เกียร์3ครับพี่น้อง ครับเกียร์3ได้อย่างเงี้ยเพราะว่าต่างคนต่างกลัวหลงครับก็เลยจำใจต้องเกาะกันไป นะครับถามว่าเขาปวดฉี่ไม่ปวดนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับไม่มีที่จะจอด เดี๋ยวหาที่จอดแล้ว ยิงกระต่ายแป๊บ นะครับเริ่มไม่ไหวแล้ว ครับเริ่มจะไม่ไหวแล้วเราก็ต้องหาที่จอด กันสักแป๊บหนึ่งนะครับที่จอดกันสักแป๊บหนึ่ง เพราะว่ามัน พื้นที่นะครับมันไม่มีพื้นที่ นะครับก็คงจะ วิ่งกันนะครับก็ใครชินเส้นทางไหนก็วิ่งเส้นนั้นนะครับตอนนี้มีรถมาสมทบแล้วนะครับ ด้านหลังมีรถมาสมทบแล้วก็ดีใจนะครับที่มีเพื่อนร่วมทางหลายคน นะครับ ก็คือจับ GPS มานั่นแหละครับจับ GPS มาอันนี้ GPS ก็คือผมไม่ได้วัดอะไรนะผมวัดความเร็ว บนมาตรวัดกับ GPS เฉยๆนะครับว่าความเร็วที่ผมวิ่งใช้อยู่เนี่ยใช้ความเร็วเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ มาถึงบ้านหนองเรือครับบ้านหนองเรือ ถึงบ้านหนองเรือแล้วก็จะเลี้ยวขวานะครับ เส้นนี้จะเลี้ยวขวาไปถนนมิตรภาพนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะหาจอดนะครับ หาจอดสักแป๊บหนึ่งนะครับ หาที่ก่อนนะ โอ้โหครับ มันเหลืออยู่กี่คันเนี่ย เหลืออยู่ 4 คันที่นำหน้ากันไปนะครับ ก็จะมีวีโก้แล้วก็ตามด้วยมาสด้า2มาสด้า2แซงไปแล้ว แล้วก็ตามด้วยอะไรเนี่ย toyota revo นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว 2020 นะครับ ตัว 2020 นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น Isuzu D-Max แล้วก็เป็น Honda นะครับ ที่ตามตูดกันไปนะครับ ก็มันจะโค้งหน่อย ก็ต้องทำใจครับ เพราะว่าไม่โค้งก็ไม่รู้จะพูดไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ให้ผมได้ขับรถไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นก็มันจับกันไม่ได้ครับ ใส่เกียร์ก็ลำบากนะครับ เพราะว่าตอนนี้วิ่งได้แค่ตามที่ก็ประมาณเกียร์ 3 เกียร์ 4 นะครับ ได้แค่นั้นสุดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะแซงในโค้ง ไม่น่าทำหรอก โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปถึงไหนนะครับ วิ่ง 305 3015 ไปยาวๆเลยนะครับ แต่มันจะโค้งหน่อย แต่มันต้องยอมทำใจอะครับทำใจนิดนึงนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย